สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกๆท่าน มาจะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งวันนี้ทางช่องจะมาเสนอข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย ซึ่งพระองค์ภาเสด็จในการครั้งนี้ เป็นที่แปลกใจของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เพราะพระองค์ภาทรงมาในลุคที่พระเกศาแบบใหม่ ซึ่งประชาชนทุกคนรู้สึกแปลกใจไปตามๆกันค่ะ เพราะลุคนี้ของพระองค์ภาทรงเปรี้ยวเฉียวทันสมัยมากค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน